การที่จะทำอะไรสำเร็จ คือการลงมือทำ ฉันเชื่อว่าทุกคนต่างมีภารกิจเป็นของตนเอง สำหรับใครที่มีภารกิจอะไร ขอให้ลงมือทำได้แล้ว การลงมือทำนั่นแหละ คือสิ่งที่บอกว่าเราสำเร็จแล้ว จุดเริ่มต้นก็คือจุดสุดท้าย เมื่อเริ่มต้นหนึ่งได้ ก็เหมือนถึงจุดที่สำเร็จแล้ว ไม่ว่าเธออยากจะทำอะไร มีสิ่งใดที่ปรารถนาทำ ขอให้ลงมือทำ มันไม่ยากเกินไปหรอก การลงมือทำคือการที่เราทำมันได้ ทุกสิ่งไม่ยากเกินไปเลย จงอย่าฟังคำพูดครู โค้ช นักบวชอย่างเดียว จงกระทำให้เห็น อย่างเช่น เธออยากไปปฏิบัติธรรมที่ป่าเขา7 วัน เธอก็ต้องลงมือกระทำเดี๋ยวนั้น อย่าบอกว่า แล้วฉันจะมีชีวิตรอดไหม ฉันจะมีอาหารที่ดีกินไหม ฉันปฏิบัติได้หรือ ฉันกลัวว่าพ่อแม่จะกล่าวหาว่าบ้า ไม่ว่าเธอปรารถนาสิ่งใด อยากสำเร็จสิ่งใด ทุกอย่างเกิดจากการลงมือทำ ไม่ใช่ในจินตนาการในโลกทิพย์อย่างเดียว โลกทิพย์ ความคิดทิพย์ ก็ส่วนหนึ่งในการเริ่มต้นสิ่งที่ปรารถนา แต่มันก็ต้องลงมือทำ กระทำให้เห็นในมิติที่5แห่งนี้ ใครก็ตามที่ลงมือกระทำสร้างสรรค์ ผู้นั้นจะได้รับชื่อว่าเป็นผู้สำเร็จจริง คนสำเร็จคือที่ลงมือกระทำ ไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียว แต่ลงมือทำทั้งการคิด พูด ทำกับสิ่งที่เขาปรารถนา แล้วเขาก็ย่อมไปถึงจุดนั้นได้แน่นอน โลกนี้คือทางเลือกอิสระ ขอให้เลือกสิ่งที่ใช่สำหรับเรา แล้วกล้าทำสิ่งเหล่านั้น คนทั่วไปอาจจะมองว่าเราบ้าเราเพี้ยน แต่ขอให้ลงมือกระทำเถิด แล้วสิ่งมหัศจรรย์ต่อจากนั้นมันจะเกิดขึ้นเองแหละ ขอขอบคุณบทความดีๆ จากแอดมินเพจ ศาสนารักและเมตตา แล้วพบกันใหม่ในบทความหน้า สวัสดีค่ะ